พวกเฮาต้องหาเครื่องอยู่เด้อ เครื่องอยู่ คือการทรงฌานนี่แหละ เพ่ง ถ้าเฮาบ่มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ในอารมณ์ อันเป็นเอกคตาจิตเอกคตารมณ์เฮาสิบ่เห็นความคิดเฮาสิบ่เห็นหลายๆอย่าง แล้วเฮาสิบ่ได้สมาธิ สมาธิกับฌานแบ่งให้มันเป็น ฌานเป็น ฌานเป็นพื้นฐาน เป็นบาทฐานของการให้เกิดสมาธิ ฌานคือการเพ่งอยู่ เฮาสิเอาลมหายใจนี่ แต่เพ่ง คือความรู้สึกรู้ในลมเข้าในลมออก แล้วเอาอาการปิติขึ้นเกิดขึ้นระหว่างกลางหน้าผากที่ที่เฮาใส่สว่าจุดอุณาโลมอันนั้นแหละจะเป็นเครื่องอยู่ ถ้าเฮาบ่เป็นถ้าเฮาบ่มีเครื่องอยู่เฮาสิบ่เห็น อ่าเฮาสิบ่เห็นความคิดที่มันคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เด้ ฉะนั้นคือถ้าทำจิตหนึ่งเพ่งอยู่แล้วเฮาสิเห็นความคิดที่สองที่สามที่สี่ที่จริงมันบ่มันบ่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันดอกมันเกิดไปทีละอันทีละอัน ตอนนี้ที่เฮาเพ่งอยู่นิ่งอยู่ แล้วอันอื่นๆมันสิสวนเข้ามาอันนี้แหละเป็นเครื่องตรวจจับเครื่องดักจับ อันถึงบอกว่า ถ้าเฮาบ่ มีฌานเฮาก็สิบ่ได้สมาธิ ถ้าเฮา คำว่าสมาธินี่คือจิตตั้งมั่นในความสงบ แม้จะเป็นขณะหนึ่งเลื่อนว่าคณิกะแม้จะเป็นอุปจาระ คำว่าอุปจาระนี่คือบ่ผ่าน บ่ผ่านตัวใด บ่ผ่านนิมิต ทางเสียงทางทางภาพ ทางกลิ่นนะหรือกระทบสัมผัสรู้สึกทางกาย ถ้าเฮามีเครื่องอยู่แล้วจิตนิ่งอยู่เฮาก็สิเห็นมัน ส่วน นิมิตต่างๆอันเกิดจากจิตสงบสงบได้จังเห็น นิมิตต่างๆที่ว่าเห็น เทวดาเห็นนรกเห็นผีเห็นเปรตหรือได้กลิ่น ได้กลิ่นเหม็นมั่งหอมมั่ง ได้ยินเสียงเสียงเทศเสียงสวดมนต์หรือเสียงตีฆ้องตีกลองอันมาจากที่อื่นๆไกลๆลึกๆจังซี่ เสียงสวดมนต์หรือเสียงคนคุยกันอุ้มๆอิ่มๆนั่นแหละ ถ้าเฮาบ่มีสมาธิจริงๆมันบ่เห็นเด้นี่แหละขั้นสมาธิขั้นนี้แหละที่ว่าอุปจาระอุปจาระ ถ้าคนที่มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่รู้อยู่ได้ยินอยู่ได้เห็นอยู่ ได้ กระทบสัมผัสรู้สึกเพียงกายเนี่ยกายอาจจะขนลุกขนพอง เอออาจจะโยกอาจจะสั่น จังสี่ ต่อมาก็คือว่าอาจจะเห็นแสงสว่างหรือเห็นภาพ นิมิตต่างๆปรากฏ ภาพพระพุทธเจ้าภาพพระสงฆ์ ภาพเทวดาภาพ แสงสีเสียงต่างๆที่มันลอยผ่านมา ถ้าเฮาบ่ออกไปคิดกับมัน ถ้าเฮาบ่คิดกับมันเลยเรียกว่าอัปปนาสมาธิ เป็นผู้มีจิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขา ถ้าเฮาคิดกับมันพับเฮาสิบ่อุเบกขาเลย เฮาสิมีความ กังวลเร่าร้อนหรือ คิดปรุงแต่งไปตาม ภาพที่เห็นเรื่องเล่าที่เห็น แต่สิเกิดความรู้สึกที่พอใจและบ่พอใจกับภาพที่เห็นเรื่องเล่าที่เห็น จึงบอกว่า นี่แหละที่เพิ่นว่าอย่าส่งจิตออกนอก ก็คือการไปตามรู้นิมิตการไปตามรู้เรื่องของมันการไปตามเห็น เออแล้วก็ มั่นใจว่าเป็นจริง เนี่ยคนที่ติดอยู่ในหมู่นี้หลาย แท้ที่จริงแล้วนิมิตต่างๆนานาเนี่ยเป็นแค่ภาพฝัน ว่าเป็นของจริงนะ เป็นความฝันซื่อๆบ่จริงเห็นจริงแต่เรื่องไม่จริง ถือ ถือเอามายึดมั่นถือมั่นถือเอามาสิเป็นเครื่องยืนยันตัดสินกับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งบ่ได้ แสดงว่าบ่ผ่าน ส่วนมากสิมันสิตัดลับแล้วก็เคลิ้มไปเด้อ นี่คือบ่มีสติเข้าใจว่า สติกับสัมปชัญญะรวมกันเป็นหนึ่งมันสินิ่งอยู่มันสิเพ่งอยู่ในอารมณ์เดียวเท่านั้นลมหายใจกับอุณาโลมนี่นิ่งแน่วอยู่จังซี่ตลอดแม้น แม้นภาพนั้นสิผ่านไปก็ตามแม้นเห็น แสงสว่างนี่จ้ามากก็ตาม ไม่ตามดูแต่ว่าเห็นอยู่รู้อยู่ เนี่ยนี่เลยเอิ้นจังว่าจังจังจีเรียกว่า อัปปนาสมาธิได้จิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขาได้ ถ้าเฮาตามไปส่งจิตออกนอก มันยิ่งแสดงเยอะแยะมากมายยิ่งกว่านั้นอีกเป็นเรื่องเป็นเล่า ชวนเชื่อ ชวนติดตามชวนให้ถามหาชวน นั่นแหละ ต้องบอกว่าหลายๆคนสิบ่ผ่านจุดนี้ ไปเห็นสวรรค์ไปเห็นวิมานไปเห็นเทวดาอินทร์พรหม เห็นพระสงฆ์เห็นพระพุทธเจ้าอย่างสิเข้าใจว่าเป็นจริงเด้ แล้วก็เลยไปติดอยู่ในหันบัดนี้ส่วนมากจะเป็นการเคลิ้มไป รับฝันไปซะ เป็นว่าฝันไป ถ้าผู้มีสติรู้อยู่จริงๆเนี่ยนะเพ่งอยู่เป็นผู้มีจิตหนึ่งเพ่งอยู่เนี่ยจริงๆนะมันสิบ่เคลิ้มไปมันสิบ่ยอมตัดลับเข้าใจบ่ที่มันตัดลับไปนั่นน่ะตัดไปเห็นไปนั่นน่ะ เพราะว่าส่งจิตออกนอกเคลิ้มไปเห็นน้ำอันภาพต่างๆเรื่องเล่าต่างๆที่เห็นนั่นเอง นี่ประเภทลับตา ที่จริงแล้วล่ะประเภทลับตาสิมีมาก ประเภทลืมตามีหน่อย เฮาได้ทั้งลับตาทั้งลืมตาเฮาจึงเข้าใจมันได้ แม้ลืมตาก็เห็นเป็นอยู่คือกัน บ่ต่างกันเลยแต่มันเกิดขึ้นยากในการลืมตานี่ เดินจงกรมมันก็เห็นได้ถ้าเฮาส่งจิตออกนอกก็ตัดลับคือกันเด้บ่ธรรมดาเด้ขนาดเดินอยู่นี่ ย่างไปย่างแล้วเคลิ้มไปอันนี้ในเรื่องเล่าที่มันปรากฏภาพต่างๆเกิดขึ้น เคลิ้มไปเป็นเรื่องเป็นจริงเป็นจังชวนติดตามชวนถามหา เออหรือว่าไปค้นหา สิ่งที่มันปรากฏขึ้นมานั่นเองไปค้นหา มีลูกน้องบริวารตายอยู่หั่นตายอยู่นี่ต้องไปทำบุญอันนั้นอันนี้เพื่อ สิปลดปล่อยวิญญาณมั่งเพื่ออุ้ยหลายอย่างนี่แหละจึงบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของหลอกลวงเด้ บ่แม่นของจริง ไผสิไปปลดปล่อยวิญญาณไผได้ ไผสิไปปรับภพภูมิไผได้ บ่มีจิตสุดท้ายก่อนตายอารมณ์ชินกับหม่องใดไปกับอารมณ์อันนั้นแหละเป็นภพ คติแปลว่าทางไปเนี่ยคติเนี่ยเกิดจากการความเคยชินของบุคคลทั้งหลายที่กระทำซ้ำๆทำให้มากทำให้บ่อยซ้ำๆชิน เลยเกิดอารมณ์ความรู้สึกที่พอใจกับสิ่งนั้น แม้นความไม่พอใจก็ติดคือกัน คนคนส่วนมากคือว่ากูบ่เอากูสร้างมันอีนี่บักนี่เรื่องนี้กูสร้างมัน แล้วมีแต่คิดคิดจากหนีหรือว่าคิดอยากจัดการ เออกูว่ากูบ่พอใจเรื่องนี้กูสิจัดการมันให้มันได้ดังความพอใจกูแต่ว่าบ่ได้เข้าใจว่าเจ้าของกำลังยึดมั่นถือมั่นกำลังพอใจอยู่เด้นั่นเออเนี่ยกำลังพอใจอยู่ ในความอยาก อยากเอาชนะจุดนั้นนั่นเองอยากเอาชนะ เอออยากให้เขาเป็นไปตามที่เจ้าของคิดไว้เนี่ยตามตามความบ่พอใจของเจ้าของนั่นแหละจังว่าเฮ็ดจังได๋กูสิชนะพวกนี้เนาะบ่มีทางเคลิ้มไปแล้วพวกนี้ แล้วทำมากทำบ่อยชินชินกับสิ่งจังสัตว์ เข้าใจว่าของจริงบ่เป็นของจริงจากจางนิมิตบอกเลยเลยเป็นแค่ภาพฝัน ประเภทนั่งก็ตามประเภทยืนประเภท มื่นตาก็ตามแต่คนที่มีสติตั้งมั่นจริงๆนั่นน่ะ เออมันสิบ่เคลิ้มไปทั้งหลับตาและลืมตาส่วนมากพวกเฮานั่น เห็นแค่ในขณะที่หลับตา ในขณะหลับตาพวกลืมตานี่เป็นตาเสือกว่าอีกเด้อบ่ธรรมดา <coughs> ตอนนั้นถ้าสิเว้าประสบการณ์ให้ฟัง อยู่ แถวไรล่ะลืมอีกแล้ว กลับกลับมาจากบ้านตาดกลับมาจากบ้านตาดนั่งในรถซ้ำแหมเฮามื่นตาแต่ว่าเฮาจับลมหายใจตลอด มื่นตาเนี่ย <coughs> มื่นตาเด้บ่บ่แม่นหลับตาเด้นี่ขนาดคุยกับหมู่ตลอดนี่ คุยคุยกับหมู่คุยไปคุยไปแต่ว่าลมหายใจยังอยู่ได้ นี่แหละมีสติรู้อยู่ตลอดนะเออแป๊บนึงเกิดกลายเป็นว่าภาพท้องฟ้านี่หมุน เออเบิดฟ้าเบิดจักรวาลบ่ได้บ่แม่นน้อยๆตามที่เฮาเข้าใจคิดเอาเด้ เบิดฟ้าเบิดจักรวาลเบิดโลกนี่คือกันหมุน เรียบแล้วมันปีนพับใส่กันเฮาก็มื่นตาเห็นอยู่นี่ เพิบขึ้นมาจักรวาลอันเดียวอันเป็น ซอหากันบึ้มขึ้นเลยล่ะแตกตึมเลยล่ะว่ามันธรรมดาแต่ว่าเฮาก็ฮู้ตาไทเฮานั่นแหละ เฮาก็เฮ็ดตาลอยๆเบิ่งซื่อๆเบิ่งไปแต่ว่าลมหายใจนี่มีตลอดเด้บ่ได้เคลิ้มไปกับมันเด้อ เออบ่ได้เคลิ้มไปกับมัน อยู่สันเขื่อนอำเภอบ้านดุงยังจื้อได้อยู่หั่นครับ นับขึ้นหลังมานี่หลายปีแล้วล่ะยังจื้อได้อยู่เด้อันนี้เป็นของของที่เฮาบ่ลืมแต่ว่าเฮาก็บ่เอามาไปยืนยันตัดสินกับไผในสิ่งที่เฮาเห็น นะ นี่แหละจังว่า ภาพท้องฟ้านี่หมุน หมุนเป็นแผ่นบักใหญ่พุ่นเด้บ่ธรรมดาโลกนี่ก็หมุนเป็นแผ่นบักใหญ่คือกันจากขอบโลกเลียบมาซะก่อนนี่เลียบมาปึ๊บตัวนี้ก็คือกันจากขอบฟ้า เลียบมาแล้วปีนใส่กันปึ๊บพับขึ้นมาจังซี่หมุนไปหมุนมาอยู่เฮาก็เบิ่งอยู่หั่นเฮาเบิ่งซื่อๆเฮาบ่คิดนำมันดอก เฮาบ่คิดนำมัน นั่นแหละคือตัวอย่างหนึ่งซื่อๆที่ว่า คนส่วนมากแค่หลับตานี่ก็เอาไปเคลิ้มเป็นของจริงของจังขนาดเฮามืนตาอยู่จังซี่ เฮาก็ยังว่าแค่เห็นบ่มีความรู้สึกพอใจหรือไม่พอใจกับมันบ่มี นี่แหละสังเกตได้ขนาดนั้นแหละเอาเอาเป็นแบบนั้นนะ ส่วนมากมันสิไปหลงไหลแค่ว่าเห็นภาพนั้นเห็นภาพนี้เป็นจริงเป็นจัง เออเป็นเป็นที่ที่ตัวเองต้องอยู่เป็นที่ตัวเองต้องทำ แล้วก็สอนกันให้ไปติดแนวจังสั้นเด้ ถ้าผู้ใดปรารถนาพระนิพพานอย่าติดจากอย่างเด้ถ้าผู้ใดยังอยากเกิดอยู่ก็ติดไปก็แล้วแต่ ยังว่า นั่นแหละเฮาได้แต่แนะซื่อๆเด้ บ่อาจสามารถเฮ็ดให้กันได้ นะจึงว่าให้นิ่งแน่อยู่เฉพาะลมเท่านั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งเบิดจึงเรียกว่า จิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขาคำว่าหาประมาณไม่ได้เนี่ยคือการรักษาเจ้าของ ในในสติตัวนี้คือจะเคลิ้มไปกับสิ่งที่เห็นบ่ว่าหลับตาบ่ว่าลืมตา ที่เห็นที่ได้กลิ่นที่ได้ยินเสียงบางที่เสียงกระซิบอยู่ในหูเฮานี่แหละ กระซิบเสียงนั้นเสียงนี้ก็สร้างเฮาบ่สนใจเฮาอยู่ลมอย่างเดียว เสียงสวดมนต์จากท้องฟ้าเสียงดังเบาลงมาจากท้องฟ้า หรือว่าเสียงตีฆ้องตีกลองจากภูเขาไกลๆเสียงลึกเสียงลึกๆนิ่มๆดอกเสียงผีเสียงเปรตเสียงหยังก็แล้วแต่ มันก็ฮู้อยู่ได้ล่ะแต่ว่าเฮาบ่ส่งความ ไปใส่ใจกับมันไม่สนใจให้ค่าไหมเพราะสิ่งที่เห็นนั่น บ่ต่างจากพวกเขาเห็นกันเดี๋ยวนี้ดอกเดี๋ยวมันก็ดับไปแล้วเสียเอามาถือกันได้จังใด จะไปยึดมั่นถือมั่นมันก็เห็นแค่นั้นเอง คือบอกเข้านี่การพบคือการเริ่มจากเขาเห็นกันจังน้อยก็หนีจากกันจังซี่นะก็เลยบ่ถือหยังเลย อันนั้นเป็นแค่ขณะเดียวที่มันมาเห็นเห็นแล้วก็เห็นไปแล้วก็แล้วไปจังซี่นะ คือพวกนี้จังน้อยก็เมื่อ เนาะ เออนี่ตอนนี้เห็นอยู่นี่เออ เกี่ยวข้องอยู่นี่แต่ไม่ผูกพัน เข้าใจไหมล่ะ เออเห็นอยู่รู้อยู่นี่เนี่ยแต่ไม่ผูกพันบ่คิดน้ำเด้อบ่คิดฮอดจักว่า เออนั่นแหละรู้อยู่เห็นอยู่แต่ไม่ผูกพันไม่เกี่ยวข้อง เกี่ยวเกี่ยวข้องแค่กันเดี๋ยวนี้แต่บ่ผูกพันอะไรไปตัดตัดนะ ตัดบ่ได้ตัดเด้ คำว่าตัดนี่บ่แม่นตัดรู้เฉยๆจักว่าเออบ่แม่นต้องละแบบนั้นต้องตัดอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้นบ่ได้ทำอย่างเลยแค่รู้อยู่กับลมหายใจแค่นี้เอง มีความรู้สึกอยู่ในลมหายใจแค่นี้เอง ตัดละ แต่มันก็เห็นอยู่เดี๋ยวก็ไปเนี่ยนะ เออนี่แหละที่ว่าละแบบต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนั้นเนี่ยหยุดบ่ต้องทำ ไม่ต้องเอาเข้า ไม่ต้องเอาออกรู้อยู่เฉยๆเออมันเป็นไปของมันธรรมชาติมันสิเป็นไปของมันดอกนาคือธรรมชาติพวกเฮามาหากันนี่แหละเออธรรมชาติมาธรรมชาติเห็นธรรมชาติไป แค่นี้เอง ไม่ได้อะไรไม่ได้รักไม่ได้เกลียด เออข้อยบ่ได้ฮักเจ้าเด้เนาะข้อยก็บ่เกลียดเจ้าพร้อม <laughs> ข้อยก็บ่คิดถึงเจ้าพร้อมเอ้ย เนี่ยกระทบสัมผัสรู้สึกเพียงกายรู้สึกเนี่ยเห็นเห็นกันอยู่แค่นี้เอง นะความพอใจและไม่พอใจมันก็บ่มีอีหยังดอก นี่แหละคำเว้าที่บ่มีเจตนาเข้าใจบ่ไม่มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นแต่เป็นคำเว้าที่เป็นกลางอะนะรู้จักคำพูดที่เป็นกลางอยู่บ่เออไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งทั้งสิ้นแต่พูดไปอย่างนั้นนะเนี่ยเลยจึงเรียกว่าคำพูดที่ไม่มีเจตนานะมันบ่ทำลายไผดอก บุคคลคนนั้นเนี่ยดึงเข้ามายกตนเป็นคนสำคัญเท่านั้นจึงจะเรียกว่าเขาทำร้ายตัวเองเข้าใจว่าล่ะ เออเพราะคนส่วนมาก คิดแต่ว่าผู้อื่น ทำร้ายตัวเองแต่ไม่เคยคิดว่าตัวเองกำลังกำลังทำร้ายตัวเองดิ นะ โลกเขาว่าคิดแต่ว่าผู้อื่นทำร้ายตัวเองไม่ได้คิดว่าตัวเองทำร้ายผู้อื่นแต่เฮาบ่ได้ว่าจังซั่น แต่เฮาบ่ว่าจังซั่น ไม่ได้คิดว่าตัวเองกำลังทำร้ายตัวเองนี่คือ นี่คือเฮาเฮาเว้าเป็นเป็นกลางของมันเอง คนส่วนมากคิดแต่ว่าบุคคลผู้อื่นน่ะมาทำร้ายมาทำลายมากลั่นแกล้งตัวเองแต่ไม่เคยคิดว่าตัวเองกำลังทำร้ายตัวเองเพราะการยกตนเป็นคนสำคัญให้ค่ากับตัวเองผู้ใดเว้าบ่ถือใจนั่น รับหัวมาเฮ้ยทำไมต้องอย่างนั้นทำไมต้องอย่างนี้ทำไมต้องโดนแต่เราคนเดียววะเออแต่มึงไปสำคัญตนเฮ็ดหยังมันก็โดนคนเดียวตัวเข้าใจว่าล่ะ ยายแต้ว อยู่ได้หรือยังอ่ะนะ อย่าหลายใจหลาย เด้อเอาอันเดียวนี่ ทำได้ไหมล่ะ เออโอ้ครูแอนเก่งเว้ย <laughs> ครูแอนเป็นผู้สอนด้วยสนะ ไม่ต้องไปออกไม่ต้องไปอยู่ที่นั่นไม่ต้องไปอยู่ที่นี่มันหลายใจมันหลายจิตเออพลังงานความรู้สึกเดี๋ยวก็เอาไว้นั่นเดี๋ยวก็เอาไว้นี่โอ้ยมันไม่เป็นอันเดียว มันเลยไม่รู้ตัวเด้อ ไม่รู้ตัวได้นั่นนะ อันนี้ดีกว่าเนาะพุงบักใหญ่เท่าโอ่งเลยอันนี้ดีกว่าอีก <laughs> โอ้ยอันนี้เอาไว้นี่ดีกว่าโอ้ยเอาไว้นี่ดีกว่าโอ้ยสับสนนั่นเห็นไหมล่ะเป็นจังสั่นตัว แล้วเอาอันเดียว นิ่งๆอยู่กับอันเดียวเราจะรู้ทุกสิ่งที่เคลื่อนไหวแต่เราไม่ได้ไหวไปกับมัน สิ่งทั้งหลายที่เคลื่อนไหวไปเป็นสิ่งที่ถูกรู้เข้าใจบ่ เออ เหมือนกับเราอยู่ตรงนี้เราอยู่บนเรือนที่ตัวเองอยู่อยู่บนเรือนนี้ อะไรเกิดขึ้นเราก็อยู่บนเรือนนี้อยู่ในเรือนนี้ อยู่ในวิหารนี้เข้าใจไหมเอออันนี้มากระทบพับเขาไปเราไม่ได้ไปกับเขาแต่เราอยู่นี้ เราอยู่ในลมนี้เรือนนี้เข้าใจไหมล่ะเออ ใครเขาเขามาด่า เออ เราก็อยู่ในนี้เขาด่าแล้วเขาก็ไปแต่เราก็อยู่ในนี้เราไม่ได้ไปกับเขา เห็นทุกอย่างนั่นแหละ ตาก็เห็นกัน แต่เราไม่ได้ส่ง ความรู้สึกอย่างโน้นอย่างนี้ไปกับเขาพอใจไม่พอใจมันก็ไม่มีเพราะเราอยู่ตรงนี้ นั่นแหละ ส่วนนิมิตอะไรต่างๆให้ถือว่าเป็นแค่ภาพฝัน เออขนาด ลืมตาเห็นอยู่เป็นอยู่เนี่ย ตอนที่ทำนักๆนั่นน่ะสักสิบห้าหรือสิบหกวันนี่มั้ง พูดให้ฟังไม่ได้พูดให้เชื่อเด้อ เออ ไม่ยอมให้หลับ ไม่ยอมให้ตัดไม่ยอมให้เคลิ้มไป นะเออนั่งอยู่ หน้าผาชันๆนั่นน่ะ ดู หลับตาก็ทำ พอมัน นิมิตต่างๆเกิดขึ้นมาก็เห็นเฉยๆแต่ไม่ยอมคิดไปถ้าคิดไปสนใจให้ค่ากับสิ่งนั้นเราจะตัดดับทันทีนี่เรียกว่าเคลิ้มไป เป็นอุปจาระไปแล้วไม่ผ่านอุปจาระ พอมันพอมันมาเห็นปุ๊บลืมตาขึ้นอยู่กับลมอย่างเดียว อันนั้นก็แสดงไปลืมตาก็เห็นหลับตาก็เห็นแต่เราไม่ได้เป็นไปกับสิ่งที่เราเห็น เข้าใจไหมล่ะ ด่าแต่คนเดียวล่ะแต่ว่าจริงๆด่าหมดนั่นแหละ แล้วก็อยู่ของเราอย่างนี้อยู่กับลมนี้แต่มันจะเห็นทุกอย่างที่เคลื่อนไหวไปหมด แต่มีตัวลึกและเนียนเข้าไปอีกอันตัวหนึ่งคือความคิดอันเป็นสัญญาอันของเก่าๆนั่นแหละผุดขึ้นผุดขึ้นผุดขึ้น มันจะมีไอ้ตัวรู้ตัวหนึ่งที่มันเด่นออกมาจากจาก จากนอกกายสุดเลยซ้ำไปได้นี่มันจะเด่นของมันอยู่อย่างนั้นมันจะเห็น ความคิดอะไรต่างๆไหลไป สิ่งนั้นถูกรู้เข้าใจบ่ สิ่งนั้นเรียกว่าถูกรู้ ผู้รู้มันก็อยู่ของมันอย่างนี้แต่มันไม่มีตัวเด้ เออ โอ้ยว่าเข้าใจ <laughs> นั่งซึ้งหลึงอยู่หันแหละ มีใครเข้าใจบ่นี่ มันเป็นนิพพานเหรอเด้นั่นน่ะเข้าใจไหมล่ะ เออมันไม่ได้ไปปรุงแต่งกับอีหยังอีกแล้วเด้นั่นมันเห็นไปเบิดเด้นั่นน่ะ เออเนี่ยมันลึกเข้าไปแล้วนั่นน่ะ จะเรียกว่าปัญญาจะเรียกว่าอะไรก็ช่างมันเถอะทิ้งให้หมด สิ่งทั้งหลายแค่อุปโลก อุปโลกขึ้นมาอุปมาอุปไมยขึ้นมาเพื่อให้เกิดความเข้าใจและเห็นตรงเฉยๆตรงกับเจ้าของเองเด้ว่ามันตรงกับเพิ่น เด้อเห็นตรงกับตัวเองแต่ก่อนเราเข้าใจผิดคิดว่าอย่างนี้จริง อย่างนี้ไม่จริงอย่างนั้นถูกอย่างนั้นไม่ถูกเด้ แต่ตอนนี้เรามาคิดใหม่เด้อ เออมันจะจริงหรือไม่จริงนั่นแหละตัวเองเป็นผู้ตัดสินเราเองเนาะ เอาพอ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
ให้ ติโยรินาสันตุ สาพโลโควินัสสตุ อัน ตุดุขี วะ อิวานานาสิจาริจ ตาตาริโน ตาโลธรรมาทันเย อายุวันโนสุขัง ภาลัง ชาม ลังลังคันตุถาปเทวดา ทาพะ คาเวนะ คาชาถูทีพระสุติ ตุสาพมังคาลังนังคันตุหาเทวดา นาภาหันทะ คาเวนะ ชาถูที ตุเต ดา ลังลังคันตุถาเทวดา สาพะ คาเวนะ คาถาถูที วันตุเต ตา ตัวเลย ตัวเก็บตัวนี้ให้หน่อยตัวนี้มันจะหลุด เริ่ม
เตรียมตัว อย่าเล่น เอาจริงได้บ่า
ธรรมาธัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะตาอาภิวาเท มิ วาคาโททาวะตะธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ทูปฏิปันโนภะคะวะโตสามังกะสังโฆ สังฆังนะมามิ ถูพุทธานังมานะถูโบธิยานะโมหิโมตานังนะโมหิโมเตยานะโมสัมพันยุตายานะ เตนะสัจเจนะพุทธละหิโตโหนโตพุทธสันนังคลันโลเก เมตัญจะสัพพโยกทมินมานะสัมภามเย อัปปริมานันพุทโธ กัมมะสาโม กัมมะจุติสัมพุทโธ พุทธังสนะนังกัจฉามิ สรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธานังชีวิตัสสะนัสสกาเจนะจิอันตรายโยกาตุนกาถาเมโหตุสา